สำบายดีทุกคนสำบายดีตอนเที่ยงเที่ยงทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮากับบริอยู่ในอำเภอบ้านม่วงเนาะเฮาอยู่ที่อำเภอเซกาทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮาก็ได้เดินทางออกจากจังหวัดสกลนครแล้วทุกคนเนาะ อยู่อ่าจังหวัดบึงกาฬทุกคนตอนนี้ก็ได้อำเภอเซกาเนาะ แล้วเฮาก็ได้จอดรถเนาะ ซื้อน้ำทุกคนอยู่ที่ อ่าปตททุกคน มาแวะกินน้ำกินในก่อนนะจ๊ะ วันนี้ก็คือเราก็จะได้เดินทางกลับได้ทุกคน วันนี้จะได้เดินทางกลับเลยพุ่นน่ะกระเป๋ากระเป๋าเพิ่นนะ
โอ้บ่ได้ให้มือเลย
ฮะ เสียงไฟทุกคน แต่ว่าเฮาเบาก่อน ก็ <laughs> คือได้เดินทางกลับแล้วเนาะกับครอบคุณหยกคุณยายทุกคน ขอบคุณยายนี่ แล้วก็ครอบคุณก้อยเนาะเพิ่นก็เอาขนมไปอะ ขนมคองแข็งอะทุกคน <laughs> นี่นะ นี่นะมีขนมคองแข็งนี่ นี่นะขนมคองแข็งมีหยาเนาะเพิ่นเอาให้เนาะก็คือหลากหลายเลย ของต้นจากอำเภอบ้านม่วงทุกคน จะได้กลับบ้านแล้ว เย้ ก็คือเฮาก็ได้นั่งรถกลับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถของไอ้นิพนธ์ทุกคนเดี๋ยวทักทายไอ้เพิ่นเนาะ อันนี้ก็คือไอ้เพิ่นไปซื้อน้ำนะ แต่ว่าก่อนอื่นกันนี่เลยนี่เลยข้างหน้าเฮานี่เลย แวบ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 
หืม
เลย
อ้าวสบายดี
สิเมื่อปะเลยได้
เดี๋ยวไปกินอยู่เอ่อ
จะไปกินอเมซอน
ดงเอ่อดงดงกาแฟดงกาแฟดง
ดงป่า กาแฟดง
อ่าแล้วก็ขนมบานี่ขนมบาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ขนมบ้า บาบินทุกคนขนมบ้า
เออ ก็สั่งขนมบากับกาแฟดำไป
บาบิน
เพราะว่ามัน
คือว่าโหดๆอยู่นอน
มันหิวนอนนะครับมันหิวนอนนะ โอ้ถั่ว
อืมแม่หนังบนอ่ะ
ถั่วก็ไปจะกินอยู่ได้แต่ว่ากินไปแล้วมัน เออผายล่มมาละ
มันสีตด <laughs> ว่าง่ายๆคือตดเลยทุกคน
ปูดปูดปาดปาด
เออ
มันจะมันจะปาด
เออมาซื้อห้องซื้ออะไรบ่
<laughs> มันจะห้องซื้อเจ้า
โอ้มันต้องกินดัก มันอยากยินเสียง
เอาเดี๋ยวทานจะน้อยมันยังมันยังบุสุก
อืม
อืมมันยังบุสุก
สิกลับไปได้
ฮะ
สิกลับไปได้
กะเดินทางปลอดภัย
อืมก็ชิเจ้าลงมาส่งเนาะ
อ่า เออแมนอยู่เลยเนาะ
ก็คือแบบไอเพิ่นมาส่งกันคืออะไรทุกคนโดยรถของไอพลนอนเดียวทักทายไอเพิ่นเนาะเพิ่นไปซื้อน้ำอืม
เออเอามาส่งฮอตเทิร์นเลย
ส่งเทือนเลย นี
อืม่
วันนี้ก็ไม่ได้ขี่รถจักรเมื่อได้ขี่รถยนต์เมื่อได
ส่งถึงบ้าน อืม ยันเมอร์
้
ก็ไปเที่ยวนะมันละเคยเล่าจะไปเล่นน้ำครับ
เออจะไปเออจะไปเที่ยวน้ำ
มาแต่เคยเล่าผู้เดียวครับ
อืมแม่ปินยังไม่ได้มา
บ่ได้มาแม่ปิ่นเลี้ยงลุยะลุยะ
แม่เลี้ยงลูกอยู่เฮือน
ลุนะฮะเฮาก็จอดรถไว้คันคันหนึ่งให้เพิ่นใช้งาน
แม่ยังรู้ยังเต้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเคยเล่า
โอเค
นะถ้าเคยเล่ามาเด้อจะได้เดินทางมือละ เออฟ้าวมือโพดเว้ย
เนี่ยเนี่ยออกมาอีกแล้วออกมากินยาเนี่ยปาดปาดเห็นปะ
นี่ไดโนเสาร์ โอ้ นี่ไดโนเสาร์ นี่นี่นี่
เออ
ออกมาตอนรับ
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยวน้อยเขาก็เข้าไปพูดแล้ว
นี่มีเห็นบ่พุทธพุทธก็มีพุทธ
โอ้
ออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้ว
พุทธพุทธพุทธ
หมู่บ้านแถวนี้เคยมีไดโนเสาร์เนาะ
มันออกมาเบิ่งรถมันเคย
เออ
อ
เห็นจังน้อยจะเข้าไปืแล้ว
มโอ้เขาละตื่น
อันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างคือ T-Rex ทีเล็ก
T-Rex
ทีเล็ก
บ่แมนที่เล็กนะพี่แขก
แต่ว่าแต่ว่า
มันเป็นทีเล็กบอก
ตัวเล่นๆไว้เห็นไหม
แมนอยู่ว่าที่เล็ก
ตัวเล่นๆไว้เห็นดิ
ที่เล็กมันต้องหัวใหญ่กันนี่นี่
ว่า
อืม
ว่าทีเล็กบอก
ที่เล็กมันกินสัตว์แต่ว่ามันต้องหัวใหญ่กันนี่แม่นปะ
อ่าทุกคน
แมนบอก
สักพื้นแต่ไดโนเสาร์กะ
ทีเล็ก
สบายดีสบายดีอันนี้พลก่อน
น่าจะ
โอ้สวัสดีครับ
น่าจะ
สักพื้นแต่ไดโนเสาร์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดีวันนี้อันนี้พล
อืม เออพ่นพ่นละครับพ่นละครับ
ได้ไปส่งเฮาเด้อนี่นะ
วันนี้เพิ่นเหมารถมาครับ
เนาะ เหมารถเลย
เมารถเมารถเลย
ขอบคุณที่เหมารถนะครับ
เออ
นี่ค่าจ้างอะไรเลย
ใช้บริการ
เหมารถผมไปส่ง
นี่
อยู่
หอดเทือนเลยอ่ะ
บ้านนะฮะ
นี่อยู่เขาอยู่ยมราชเลยโอ้ตอนนี้ก็คือเฮามาฮอตอะ
เออ <laughs>
นครพนมแล้วแมันบอก
โดย
โอ้ใกล้จะฮอตบ้านแล้วทุกคน
ท่าอุเทนอีกซาวซีโล
โอ้ใกล้จะฮอตแล้วใกล้จะฮอตแล้ว
อืมอืมท่าอุเทน
นี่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 
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์เนี่ยโอ้
อันนี้อันนี้เป็นอำเภออย่างนี้คือมีไดโนเสาร์
ท่าอุเทน
อันนี้ได้
อืม
อ๋อท่าอุเทนมีไดโนเสาร์เนาะโอ
ท่าอุเทน ท่าอุเทน้เบื้องข้างหน้านี่อยู่สปปลาวฝนตกคักๆเออ
เนาะมืดครึ้มเลย อยู่ทักแขกคำหมวน
ฝนตกคักๆเขาตอนแรกเขาจะเอามอเตอร์ไซค์มาว่าเออย่านฝนตกก็เลยเหมารถเคยเล่ามา
อืม อื
เอาคนมาพร้อม <laughs> เออ
ม เอาคนมาพร้อม อันนั้นคือเอาทุกคนเนาะ
เอาคนมาพร้อมกันเลยเอา
รับจ้างนะผู้ใดเสียจ้างอ่ะ
รับจ้าง
ครับจ้างถือครับ
นี่รับจ้างกันเลย
ครับเที่ยวละหมื่นครับบ่แพงหรอก
อ่ะทุกคนอันนี้ราคาเป็น
<laughs>
สองคืนสองคืนราคากันเองสอง
กันเองไหม
เออ
คืนครับสองคืน
ราคาเป็นกันเองสนับสนุนกัน
สองคืน
สองคืนหนึ่งวันผู้ใดอยากมาเที่ยวติดต่อมาได้ครับผมรับ
ติดต่อมา
นี่
อยู่เลทหมื่นหนึ่งครับ
น
โอ้
ครับ
ี่
คือถือแท้ล่ะเออบุญอ่ะ
ฮะ
บุญอ่ะโอ้สามโตเลยไปเลย
บ่ หมื่นหนึ่งนี่คือต้องเลี้ยงผมผมนี่
นะ
เออ
<laughs> โอ้บุญอ่ะสามโตเลยบุญอ่ะ
ว่า เสา
โอ้ไดโนเสารัสนี่ไดโนเสารัส
แม่นบ่
อ๋อ
เขาปั้นบุคือซื้อ
เนาะ
เนาะเอาอันนั้นสงสัยสิแม่ที่เล็กละสัตว์
เออ เออทีเลส
กินสัตว์นะ
เออ
เนี่ยเขาปั้นบุคือ
แม่น ตัวเล็กนั้นไว้เห็นไหมตัวน้อยๆ
นี่เนี่ยจะเป็นตัวแรกใช่ไหมเบิ้ง
เออ
สังเกตเล็บมันอ่ะมัน
เนาะเล็บยาวๆ
แล้วมันตัวมันแมนบ่
หมู่บ้านไดโนเสาร์
แล้วเขาก็เดาไปสั่นละ
เดาไว้
อืมเนาะ
จักไดโนเสาร์
มีร่องรอยมีร่องรอยของไดโนเสาร์
เนี่ยคันแมน คันแมนมากกับที่ภาพเบิ่งไดโนเสาร์สิครับ
อ
อืมื
มนี
สิได้ไป
ไดโนเสาร์
่ว่ะคัน
อยากไปมองไหนก็ได้ครับ
เนาะ
อ่า สิรับอยู่สองมือหนึ่งคืนนี่คือในเรทหมื่นหนึ่ง
ครับ
แล้วฮับจะคนล่ะ
เอาซ้ำขี้ได้ครับสิคนมาหลายกระยากระบ้าผมนั่งได้เป็นเศร้า
โอ้
<laughs> แต่ว่าถ้าเกินข้างหน้าก็ต้องนั่งข้างหลังกันนะ
แต่ว่า มีงบมีงบมือหนึ่งให้นะให้จ่ายมือหนึ่งอันนั้นเนาะ
เออ
หมื่นหนึ่งนี่คือน้ำมันก็ต้องเติมให้นะ
เออค่าอยู่ค่ากินของผู้
แล้วก็แล้วก็
เออ
ขับเนาะ
ต้องเลี้ยงดูปูเสือด้วย
ตัวผมต้องได้ก้ลับหมื่นหนึ่งเต็ม
โอ
ผม
เต็ม
ผมผมต้องได้หมื่นหนึ่งไปเลี้ยงให้ลูกให้เมียเต็มๆมา
เออประมาณนี้ทุกคน
ผมต้องให้หมื่นหนึ่ง
แมนแมนรับรับยูเลตนี่ครับรับได้ก็จ้างครับรับบ่ได้ก็จ้าง
ค่าจ้างเลยค่าจ้าง
เที่ยวนี่ได้มาหมื่นหนึ่งเลย
เออ
เออ
หมื่นหนึ่ง
มือหนึ่ง
หมื่นหนึ่งทั้งได้ผมก็ต้องได้เงินเมื่อหมื่นหนึ่ง
แมนแมนแมนถูกต้องครับ
คนในมือในหัวด้วย
สิผมเติมน้ำมันอีกก็บ่ได้เนี่ย
มาตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอดเขตของประเทศลาวแล้วเรียบร้อยทุกคนเนาะก็ได้ข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่สามมาแล้วเรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็คือเฮากะกำลังอ่าเฮ็ดเอกสารเนาะไอ้ไอ้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเอกสารทุกคนอยู่ทางด้านนอกเนาะยังพันแล้วเถื่อทุกคน ส่วนเฮาก็คือได้มานั่งอยู่บนรถแล้วนี่เรียบร้อยทุกคนประมาณนี้ เป็นการอยู่ไทยได้อ่าหลายมื้อเลยทุกคน ก็ด้วยความที่ว่าเนาะ การที่เฮาไปไทยสุดนี้ทุกคน มันเฮ็ดให้เฮาอ่า ได้อยู่อยู่ดนเนาะเห็นตอมอไทยเพิ่นว่าเนาะกะ แต่ละเทื่อกะ ประมาณเดือนหนึ่งอะทุกคนคัน อ่าพาสปอร์ตเนาะ แต่ว่าเฮาไปชุดนี้ก็คือแบบสองเดือนหกอ่าหกสิบวันทุกคน ไปชุดนี้นะ ถือว่าสิอยู่ดนจนฮอดหกสิบวันก็ได้ทุกคน แต่ว่าเฮาตอนในเมืองเนาะนี่อ่าเดือนหน้าจึงมาใหม่เนี่ยโอกาสหน้าจึงมาใหม่ทุกคน ตอนนี้ก็คือ ฮอตประเทศลาวแล้วทุกคนฮอตคำม่วนแล้วนี่สีได้เมื่อบอกเมื่อบาเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศเนาะอ่าแถวท่าฝรั่งทุกคนไปทางเฮือนเฮาทุกคนเนาะยิ่งก็จะว่าฝนตกหนักทุกคนพายุเข้าลาวเนาะไปเบิ่งกันว่าน้ำสิท่วมบ่นี่ อ่าทุกคน เดี๋ยวติดตามนะทุกคนเนาะ อ่าสามไอ้น้องเฮาทุกคนนี่ไอ้เคผู้ไทยดำไอ้นิพนธ์เคยลาว และกะห้าวนั่นเองทุกคนฝากติดตามเนาะก็คือต้อง มีทริปนำกันอยู่ทุกคนเนาะขันอ่าข้ามไปลาวเนาะไอ้อายเพิ่นสั่งสองคนเลยทุกคนเนาะไปะเดี๋ยวถ้าอายเพิ่นเฮ็ดเอกสารก่อนเนาะ พุ่นน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วทั้งพูนทั้งพูน นี่ อ่าทุกคนตัดภาพมาตอนนี้ก็คือเฮากลับมาถึงท่าแขกแล้วเรียบร้อย Welcome to ท่าแข
ไปรถจังเลย
กนะทุกคน
เอา
ได้
Welcome to ท่าแขกเด้อทั้งสองคนเลยเด้อ
เป็นยังเพิ่งห้องท่าแขก
กินอียังมา
ฮะ
เป็นยังเพิ่งห้องท่าแขกถามถามถามเจ้าของพื้นที่
อ๋อเป็นสถานที่เขาคิดว่าได้เป็นสถานที่ที่แบบ
เอาเอาคิดว่าแสดงว่าไม่มีอะไรอ้างอิงเลยตัวนี้คิดออกตัวนี้
บอกเพราะว่ายินกับเจ้าเว้า
อืม
คือฟังคนเก่าอันผู้เฒ่าผู้แก่เขาเว้าว่า
ยัง ว่าจังได
เอาลองลองว่ามาดู
ท่าแขกก็คือเป็นบอนแบบ ตะกี้อ่ะมีอันคนต่างชาติหลายจะบอกมีแขกมีอย่างอ่ะอืมฝรั่งฝรั่งอย่างหลายอ่ะ
อืม
อืม
อืมเขามาท่า
อืมมาท้าเขามาท้าแขก
อืม
เออก็เลยท่าแขก
เขามาท้าบังเขามาท้าแขกอินเดีย
อืมแม่นแม่นประมาณนั้น
อืม
อืมเป็นแบบมอนท่าเป็นคิวเป็นอย่างนั้นอ่ะ
อืม
อืมสไตล์นั่นแหละ
อืม
เออเขาก็ยินยิน จากเขามาคือกัน
อืม
แสดงว่าคนพื้นที่เองก็
อืม
คิดว่าแสดงไม่มีอะไรอ้างอิงเลยตัวนี้
เออ ก็คือ
นี่กับหัว
จังสีตามอ้ายเว้าเด้
อืม
กะ
บอก
เดี๋ยวก็ท้าท้าแขกนี้มันเป็นมองพักเวลาล่องเรือจากเวียงจันทน์จะไปจำปาสักจังสิ
อ๋อแบบนี้แบบนี้
มันต้องมาพักมันต้องสิมาค้ำอยู่นี่ตลอดเวลาเลย
อืม
เออก็เลยไปไปไปมามาพักอยู่ท่าแขกก็เลยว่ามาท่าแขก
อ่าแม่แม่ ประมาณนั้นทุกคน
อืม
อืมมันจะคล้ายๆสว่างบ้านเฮา
อืม
นะ
อืมบอก
เพราะว่ามันยังก็ห้องอำเภอสว่าง
แจ้งอยู่หัน
ว่ามันเก่ง
มันแจ้งอยู่หัน มันจะไปอุดรแล้วมันมาแจ้งอยู่หัน
อ๋ อ
โอ้ยจะมา
คนที่ไปนอนอยู่สว่างก็คือแบบ
เออมาหอดมาหอดบ้านนี่คือแจ้งแล้วเออ
เออแบบนี้นี่เองทุกคน
อืม ประมาณนั้นแหละ
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
คำว่าท่าแขกนะจ๊ะ คำว่าท่าแขก อ่ะเดี๋ยวเขาจะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางหมายเลขสิบสองนะจ๊ะก็คือบ้านของเราเองทุกคน
เราจะมุ่งหน้าไปกินปิ้งเป็ดนะครับ
ปิ้งเป็ดเดี๋ยวไปเบิ่งไม่ใช่ได้กิน
เป็ดก็เป็ด
<laughs> จะกินอาหารแบบ
ว่ะ
กินเจมาจากเบิ่งไปเบิ่งก็เลยนะ
ไปว่าได้กินซุปพักว่ะ
อาจจะไม่อย่างนั้น มาถึงแล้วยมมาลาชเราก็จะได้ข้ามครัว
ปาด
ข้ามครัวไปแล้วนี่ฮะ
ยวน
ฮะ อยู่มองไหน
นี่เขาให้ฟาดเบ็ดป่ะ
อ๋อห้ามเลย
บ่
หมูคือกันเขาน่าจะบ่ให้หานี่แต่ก็บาง
เนาะ
บ่
คนก็รักก็มีได้
อันนี้
ด้วยความที่ว่ากับเจ้ายานแบบยานตกน้ำบ่แบบนี้นะ
อันนี้เบ็ด ดิ
โกหกเห็นเห็นเลย
ปาด ปาด
กำลังกำลังตีเม็ดตีตีเยอะ
เออ
เออ
อยู่นะ
เออว่าแต่แต่
เอียงนี่
แต่เขาเจ้าห้ามนะมันมีโครงการอย่างเยอะกับเจ้าเฮ็ดวิงานอยู่นั่นนะ
แคสซิเลียนคืออย่างวะ บ่
เออเจ้ามีอย่างบ่ฮู้ทางพุ่นละ
โอ้ยมันตกป่าก็สุดยอดแล้วตีกระสูบเนี่ย
ตกได้ตกได้เลยเขาจะตกได้
อืม เนี่ยมันตกมาได้กับข้างๆคลอง
แต่ก็เขาก็ย้านความปลอดภัยอะไร
บอแบบ
อืม
ตกตกแบบเขาเรียกว่า ตกปลาเชิงท่องเที่ยว
อืม
เชิงอนุรักษ์แบบตกได้แล้วก็ปล่อยอะนะตกแล้วก็มาถ่ายรูปเซลฟี่แล้วก็ปล่อย
อ๋อ อืมอันนี้กับบ่ฮู้กันนะ <laughs> วันนี้เขาให้ตุ๊ก นี่อ่ะทุกคน ถึงแล้วสามแยกเนาะทางพุทธเขาจะไป
เลี้ยวขวาป่ะ
ฮะเวียดนามเวียดนามมาไปมาไป
หรือความไอเบียด
<laughs> ต้องพี่
เขาเขาไหนเขาอย่าไป
นี่อันนี้จะไปยมราชและกะ
โอ้สีเลี้ยว
หัวภูนากาย
โอ้เบิ่งทางกัน
อันนี้อย่าโหดโหดเลยเด้อเพราะว่ารถมันแบบนั้น รถพ่วงก็เจ้าขับไปหลายทางเลยเพ
เฮ้ แลนมาหมดี่
น มาถึงแล้ว
บีบแต่อยู่ป่ะ
ว้าไม่ต้องบีบก็ได้
รอแล้ว
ติ๊ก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 อยู่ป่ะ
<laughs> ไม่มีไผเต้นจะคนเลย <laughs> โอ้มาถึงแล้วโอ้เปียกมาเลยฝนกำลังตกดีเลย
โอ้
ชุ่มฉ่ำกันเลย ถึงแล้วขายเลขพร้อม
หอดบ้านหอดซองแล้วลูกสาว
ฮอตบ้านเลย
มาส่งแล้วป่ะเนี่ย
ว้าว
อ๋อฮอตบ้านฮอตซองละ
ไป ไขประตูให้นายท่านหน่อยสิ
เอ
<laughs>
อให้นายหญิงหน่อยนายหญิงลง
เอ
เอาลงโอ
รถ
อถึงแล้ว
้
ถึงแล้วถึงแล้วขายเลขพร้อมยิ่ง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  ยิ่ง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 มาถึงกันดิ๊ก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  ยิ่ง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  ยิ่ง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  มาสุดนี้กับโบครบแล้วหมา บักหมูตายแล้ว <laughs> ลูกหมูเสียชีวิตแล้วทุกคน พอเห็นลูกหมูแล้วเนาะ อ่ะถึงบ้านถึงสองแล้วทุกคนเดี๋ยวเก็บเครื่องเก็บของก่อนเนาะ
สาวลงมาขอคำบอลเหรอครับ
<laughs>